แบบฝึกหัดประยุกต์ข้อที่สี่ โจทย์บอกว่าลานสนามหญ้ารูปวงกลมสองแห่ง แห่งที่หนึ่งมีพื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางเมตร และแห่งที่สองมีพื้นที่สี่สิบสี่ตารางเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของสนามหญ้าแห่งที่หนึ่ง ยาวเป็นกี่เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของสนามหญ้าแห่งที่สอง โจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง เขาบอกว่ามีวงกลมสองรูป พื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางเมตร แล้วก็สี่สิบสี่ตารางเมตร อยากรู้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของสอง วงกลมนี้เนี่ย ต่างกันกี่เท่า อ่ะ ที่ต้องรู้ ถึงจะทำโจทย์ข้อนี้ได้คืออะไร พื้นที่ของวงกลม จะมีค่าเท่ากับ พาย r กำลังสอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้ว่า ถ้ามีวงกลมสองวง วงใหญ่กับวงเล็ก รัศมี R ใหญ่กับรัศมี R เล็ก พื้นที่ของวงแรกเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางเมตร ใช่ไหม ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางเมตรจะมีค่าเท่ากับ พาย r ใหญ่กำลังสอง ในขณะที่วงเล็กเนี่ยสี่สิบสี่ตารางเมตรจะมีค่าเท่ากับพาย r เล็กกำลังสอง ถามว่า r ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่ r เล็กเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ต้องการ r ใหญ่ส่วน r เล็กถูกไหม พอเขาต้องการบอกว่าเขาเขาต้องการว่า เส้นผ่านศูนย์กลางของ สอง r ใหญ่ส่วน สอง r เล็ก เส้นผ่านศูนย์กลางของ สนามหญ้าวงกลมแห่งที่หนึ่งเนี่ย เป็นกี่เท่าของสนามหญ้า ของเส้นผ่านศูนย์กลางสนามหญ้าวงกลมแห่งที่สองเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสองเท่าของรัศมี แห่งแรกคือ สอง อาร์ ใหญ่แห่งที่สองก็คือ สอง อาร์ เล็กเป็นกี่เท่าก็คือ สอง อาร์ ใหญ่หารด้วย สอง อาร์ เล็ก เท่ากับ R ใหญ่ส่วนด้วย R เล็กถูกไหม โดยที่ r ใหญ่กำลังสอง r ใหญ่เนี่ยหายังไง r ใหญ่กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนพายถูกปะย้ายพายจากคูณอยู่กับ r กำลังสองไปเป็นหาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้ก็เหมือนกัน r เล็กกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ ส่วนด้วยพาย r ใหญ่ตัวเดียวไม่ได้คูณกันสองตัวเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ square root หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนพาย ส่วน r เล็กก็จะมีค่าเท่ากับ square root สี่สิบสี่ ส่วนพาย อ่า ต่อมา r ใหญ่หารด้วย r เล็กก็คือการเอาหนึ่ง รูทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกส่วนพายหารด้วยรูทสี่สิบสี่ส่วนพายก็คือคูณด้วยรูทพายส่วนสี่สิบสี่ square root จึ๊กคูณ square root จึ๊กเราสามารถ เป็น root ทั้งหมดก้อนเดียวกันได้เลยถูกปะแล้วเราก็พายหารพายเหลือหนึ่ง สี่ สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่ สี่สิบหก สี่ สี่สิบหก สิบเอ็ด สี่ เท่ากับ square root สี่เท่า ก็เท่ากับสองเท่านั่นเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสองเท่า โอเคไหม อ่าเอาใหม่ สนามหญ้ารูปวงกลมสองแห่งที่มีพื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางเมตรกับสี่สิบสี่ตารางเมตรเนี่ยเขาถามว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของอันแรกเนี่ยจะยาวเป็นกี่เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางอันที่สองซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย มันก็มีความยาวเท่ากับสองเท่าของรัศมีถูกปะในขณะที่พื้นที่ที่เขากำหนดมาให้อ่ะ มันจะเกิดจากการคูณพายกับรัศมีกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราได้สองสมการคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับพาย r กำลังสอง กับสี่สิบสี่วงกลมรูปเล็กแทนรัศมีด้วย r เล็กนะ จริงๆแทนด้วยอะไรก็ได้แต่พี่แทนด้วย r เล็ก ได้สองสมการ พายเนี่ยเป็นค่าคงที่นะมีค่าแน่นอนคือ มันแล้วแต่เขาจะกำหนดจะเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดก็ได้หรือ สามจุดสี่หนึ่งสี่ ก็ได้ เออสำคัญ พายเนี่ย เป็น อาตรรกยะ คือเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้ แต่ที่เขากำหนดว่าค่าพายเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อันนี้เป็นแค่ค่าประมาณ เป็นค่าประมาณของพาย ไม่ใช่พายจริงๆ พายจริงๆเนี่ยเป็นจำนวนอตรรกยะ คือไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ อาจจะเป็นทศนิยมไม่รู้จบจนกระทั่งไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ อืม โอเคนะ แล้วพอได้สองสมการนี้มาใช่ไหมเราก็ย้ายค่าย้ายค่าพายเนี่ยไปหารฝั่งซ้าย ก็จะได้ค่า r กำลังสอง แล้วพอติด square root จาก r กำลังสองก็เลยเหลือ r ธรรมดา ก็เท่ากับ square root หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกส่วนพาย square root สี่สิบสี่ส่วนพาย แล้วเราก็เอา เส้นผ่านศูนย์กลางแห่งที่หนึ่งยาวเป็นกี่เท่าของแห่งที่สองก็คือ สอง r ใหญ่ หารด้วย สอง r เล็ก เท่ากับ r ใหญ่ส่วน r เล็ก เท่ากับสองเท่า โอเคนะ หาจากสองสมการนี้แหละ ได้ค่า r มาปุ๊บ เอามาหารกัน ได้ว่ากี่เท่า โอเค จบข้อสี่